สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาปะกันแหมก็ช่องสมศรีชีวิตในเมืองนอกนะ วันนี้สมศรีจะมาต้มยำกุ้ง สมศรีใส่ข่า ใส่จะไคร้ใส่ใบมะกรูด ก็ใส่มะขาม ลงไปในหม้อแล้วนะ แล้วก็ต้มพอมันเดือด สมศรีก็เตรียมเห็ดกับกุ้งไว้แล้ว วันนี้ไปทำงานกับได้ทำงานเนาะ นี่สมศรีก็ใส่เกลือลงไปหน่อย ใส่ชูรสใส่รสดีลงไปนะคะ ไอนอนก็นอนได้ หนังเอา ยาแก้ไอมีกิน กินถึงห้านาทีแล้วก็หลับเลยอะยาแก้ไอสมศรีก็เลยไม่อยากจะกินเพราะตอนนี้มันกำลัง บ่ายสามโมงครึ่งอยู่ ก็เลยต้องนั่งเอา นอนก็นอนได้ มันไอ ไอขนาดนักเลย ไอขนาดนักขอสุมาด้วยเด้อเนอะอันนี้สมศรีใส่มะเขือเทศ ใส่มะเขือส้มลงไปนะคะ หิวข้าว ก็เลยปาดปาดปาดลงไปเลยค่ะ ไอขนาดนัก แล้วสมศรีก็ใส่หอมแดงลงไปนะคะ หอมหัวใหญ่ แน่ว่ามันจะหายวันเสาร์นี้ก็จะกลับบ้านละ กลับเมืองไทยแล้วนะ สุมาเลยเต้อ เออ สมศรีไอขนาดหนักนี่สมศรีใส่นมสดนะคะ ต้มยำกุ้งใส่นมสดมีพริกเผาวันเนี่ย เดี๋ยวสมศรีจะเอาพริกป่นใส่ตั้งหาก สมศรีใส่ในนี่มันได้นะคะเพราะว่า เดี๋ยวสมเดี๋ยวสามีจะให้สามีกินตัว สมศรีใส่น้ำปลาลงไปหน่อย ทุกอย่างโอเคแล้วตอนนี้ เดี๋ยวรอน้ำเดือด น่าเบื่อนะเป็นเมื่อยเป็นไอเป็นไข้เป็นหวัดนะ สมศรีก็ใส่กุ้งกับ เห็ดลงไป อันนี้กินคนเดียวน่ะเนี่ย เดี๋ยวสมศรีก็จะตักแต่กุ้งกับเห็ดที่สมศรีใส่ไปอันน่ะสมศรีจะเหลือน้ำไว้ ไว้ให้สามีตอน บ่ายๆแกไปทำงานแกจะมาเด้อ เดี๋ยวสมศรีก็จะเอาใส่ไปมันต่างหากใส่พร้อมกันแต่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ มันจะหลำไหมถ้าเอาใส่ไปพร้อมกันสมศรีก็ใส่เฉพาะของสมศรี เดี๋ยวสมศรีจะตักเนื้อออกหมดเลย โอ้ย เป็นหวัด อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ มีหอมป้อมนะ ถ้าใส่หอมป้อมให้เหมาะ มันมีหอมป้อม แค่นี้แหละค่ะ <coughs> โอ้ย อันนี้เสร็จแล้วเราเตรียมตัวกินข้าวด้วยกันนะ สมศรีมีพริกเผา สมศรีใส่พริกป่นเอา พริกเผาหมด โอ้ย ข้างนอกแดดร้อน กินข้าวก็สบายเนาะ โอ้ย หายสักเจือจะกลับบ้านละ วันเสาร์ก็จะกลับบ้านแล้ว กลับเมืองไทยแล้ว ยังไม่หายเลย ต้มยำกุ้ง เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวให้ดูชัดๆ นี่ค่ะ ต้มยำกุ้งนะคะ กินในครัวนี่แหละ อยากจะยกไปอีก ลูกๆนอนรับ <coughs> อันนี้น้ำโต๊ะ โอ้ย อยากกินนะอย่าวะ อยากกินส้มตำ แต่ก็คันคออยู่ กินต้มยำกุ้งฮ้อนๆแล้วกัน ไปถึงที่ทำงานแล้ว ลูกพี่ปะหน้าประตู บอก เธอสบายหายหรือยัง บอกยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์ เธอกลับบ้านไปเลยทำต้องทำงาน โอ้โหเผ็ด สะใจดีอะ แต่ข้าวหนักเนี่ย กินหมดหรือเปล่า ความหิวเนาะ มีพริกเผา ใส่พริกป่นก็แล้วกัน ไอเป็นโควิดอ่ะ ใส่พริกป่นไปหนัก เผ็ดขนาด จะกลับบ้านแล้วสมศรีไม่ได้เก็บกระโปรงกระเป๋ายังมีอย่างสักอย่างเดียว เพราะโควิดนี่แหละ ถ้าคุณสามีมันออกไปทำงานแล้ว อร่อยว่ะ กุ้ง สองตัวนั้นเล่นแล้วมั้ง <coughs> โอ้ย คันคอ ไปละเดี๋ยวจะพาละอ่อนไปเดินละ จะพาลูกๆไปเดินละ ขอบคุณที่รับชมสมศรีช่องสมศรีชีวิตในเมืองนอกนะเจ้า กดไลค์กดแชร์ ให้สมศรีจิมเด้อขอบคุณเจ้า